นี่ ตีลังกา
บอก3 2 1ให้หน่อย
ชี้ ชู
ภาษาไทย3 2 1
3 2 1ไปโอเคเอา เบบีเอาที่ 2 1เอาเอาโอ้ย เอาที่ 2 1 นี่ หัวเราะหัวเราะด้วย เก่งมากลูก โอ้ย
คอจะเจ็บมันน่ะ
ก็โลดเอาม้วนใหญ่แล้วม้วนใหญ่แล้ว
วอแข็งแรงก็วอทำได้เลยเนาะ
ดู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  เดี๋ยววางโดนน้องลูกโอ้โห เอาละเอาละนี่
เปิดคลิปมาก็เป็นธรรมเนียมของช่องเรานะคะต้องส่งมอบความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้ท่านผู้ชมนะคะจากความน่ารักของเด็กๆเนาะแต่เนื้อหาในคลิปนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่ช่วงของความสุขจากการที่รักกันนะคะก็ยังมีช่วงของเวลาที่รบกันก็มีค่ะ
เว้ยได้บอลด้วย ได้บอลของ แต่เรา ไม่ใช่บอลของน้อง ไม่ใช่บอลของน้อง
อะไรเหนือสิ่งอื่นใดจะมีความสุขเท่าการได้เห็นเด็กๆสนุกสนานแล้วก็มีความสุขกันแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะลูกๆหลานๆได้มาเล่นร่วมกันนี่คือเพื่อนๆในหมู่บ้านนะคะแม่ผึ้งรู้สึกคุ้มค่ามากๆที่ซื้อเครื่องกระโดดนี้ให้น้องอะค่ะว่าท่านเขาก็จะไปชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันอย่างนี้แล้วก็จะบอกว่าโอ้โหคือน้องแข็งแรงขึ้นมากๆจากการที่กระโดด เครื่องนี้นะคะรู้สึกว่าตัวสูงขึ้นเร็วแล้วก็กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนทั้งส่วนนะคะน้องแข็งแรงแล้วก็รู้สึกว่าน้องมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นด้วยนะคะจากการที่แข็งแรงขึ้นเนาะน้องปันสุขก็เช่นกันค่ะแล้วก็ยังรู้สึกภูมิใจอีกต่อหนึ่งในเรื่องของการเรียนของน้องเพราะว่าน้องเป็นเด็กที่ตั้งใจ คุ้มค่ามากๆค่ะท่านผู้ชมไปอยู่เมืองไทยแค่ประมาณ3เดือน4เดือนเนี่ยน้องตั้งใจที่จะพูดไทยเขียนไทยอ่านไทยคือน้องพยายามจะปรับตัวให้เป็นคนไทยคนหนึ่งเลยอะค่ะโดยที่ณตอนนี้แม่ผึ้งเชื่อว่า น้องเข้าใจแบบทุกอย่างที่เราพูดถึงแล้วนะคะแล้วน้องสามารถโต้ตอบกลับได้อาจจะมีเหน่อๆบ้างอาจจะมีคำแบบผวนไปผวนมาบ้างเรียงลำดับคำอาจจะยังไม่ถูกต้องบ้างแต่ก็ถือว่าเรียนรู้เร็วมากๆเลยนะคะคุ้มค่ามากๆที่น้องได้ไปอยู่เมืองไทยค่ะธรรมชาติของเด็กเนาะก็มีรักกันเล่นกันแล้วก็มีทะเลาะกันบ้างนะคะแม่ผึ้งได้รับวิดีโอนี้จากคุณตาคุณยายแม่ผึ้งก็ยอมรับว่าตกใจนะคะที่น้องวอท่านเราเขาก็มีอารมณ์โกรธในบางครั้งแบบนี้ค่ะ
ตาครับตามาให้น้องลองได้ไหมมันต้องให้น้องลองเลย ตาครับจับน้องเลยไม่ต้อง จับน้องเองเลย ให้น้องไม่ต้องเอาออกมาอย่าให้น้องลงสิ ตาครับจับน้องอย่าให้น้องลง
แล้วมากดเลยน้องน้องแค่พูดแค่นี้
เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บที่
ตาครับทำน้องสิตาทำตาให้น้องลงทำไม
อ่า
เอาให้น้องไม่ต้องลงเลย
โอ๊ย มันจะโมโหอะไรน้องอ่ะ
ไม่ต้องให้น้องลง
แล้วเกี่ยวอะไรกันอ่ะ เป็นไรน้องไม่ทำอะไรตัวเองอ่ะ น้องไม่ทำอะไรโมท่านเลย
เอาหูไงเอาหูไง
นกหู
อ้าว อุดหูไว้ดิ เอามืออุดหูไว้
มันไม่เรียนทำไมเนี่ย อย่าให้น้องลงอีกนะ
ไปแล้วสงสารตาจังเลยเจ็บไหม
เจ็บไปต่อแดงเลยอ่ะ
เจ็บไหม โอ้โห
เอาตาบูบูหน่อย
อ่ะ ตาบุ๊
เอาตาบูบูหน่อย
อ่ะ ตาบุ๊ <laughs> แกเอาบุ๊บทาตาหน่อย
ท่านผู้ชมคิดเหมือนแม่ผึ้งไหมคะว่าน้องปันสุขของเรานี่ไม่ธรรมดานะนางร้ายอยู่นะจะว่าไปก็รู้ว่าคุณตาคอย back up ไงทีนี้ก็แบบเข้าไปแหย่พี่เข้าไปหยอกไปยั่วโมโหพี่แล้วก็วิ่งหนีอย่างเงี้ยค่ะก็แต่จะบอกว่าน้องวอทันไม่ทำน้องนะคะน้องวอทันไม่ตีน้องไม่ทำร้ายน้องทั้งๆที่รู้ว่าจริงๆตัวเองตัวใหญ่กว่าทำน้องได้แต่น้องไม่ทำค่ะมีครั้งแรกที่แม่เพิ่งเห็นเนี่ยก็คือตีคุณตาตีขาคุณตาเมื่อกี้เนี่ยค่ะตกใจเหมือนกันก็หลังจากนั้นก็สอนน้องว่าไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ และชีวิตจริงของเด็กนะคะพี่น้องอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆนะทะเลาะกันอยู่แบบแป๊บนึงก็มานั่งเล่นมานั่งหยอกกันแบบนี้ค่ะและอาจจะเป็นเพราะแม่ผึ้งคอยสอนคอยปลูกฝังน้องนะคะว่าเขาเป็นพี่ชายน้องเขาเป็นผู้ชายเขาต้องดูแลปกป้องน้องไม่ทำร้ายน้องด้วยค่ะเขาก็เล่นกันหยอกกันน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้ค่ะ
นั้นไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันมีเสียงระเบิดดังแล้วก็ถูกย่างศพ
จำนี้ ไม่เอา มันเบบี้ไม่เอา
อยู่ในรถกระบะของตัวเองค่ะตอน
มันเบบี้
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เพื่อนบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ตาย
I want Spider-Man. Yes.
ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกับเสียงทีวีที่แทรกเข้ามานะคะอันนี้เป็นวิดีโอที่คุณตาคุณยายอัดไว้และส่งมาให้แม่ผึ้งนะคะ
ใกล้กับบ่อตกปลาตาชูพื้นที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางบัวทองของนนทบุรีไปไหม้ สีดำไฟไหม้จนเสียหายทั้งคันตอนที่เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุมาถึงฉีดน้ำ
Spider-Man. Spider-Man.
20 นาทีถึงคุม
Here.
อ๋อสองขั้วอารมณ์เลยนะคะเมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่เลยแป๊บเดียวก็มาเล่นด้วยกันแบบนี้รักกันน่ารักน่าเอ็นดูเนอะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมค่ะแม่ผึ้งขอประชาสัมพันธ์นะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามแม่ผึ้งได้นะคะ ไปเป็น follower กันก็คือแม่ผึ้งเพิ่งเปิด account Twitter ค่ะ หรือว่าปัจจุบันเขาเรียก X เนาะ ก็เพิ่งเริ่มนะคะ แล้วก็คิดว่าก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้เราติดตามกันให้เรามาแลกเปลี่ยน ให้เรามาแชร์ความรู้สึกดีๆ ประสบการณ์ดีๆนะคะ ในทั้งการใช้ชีวิตการดูแลสุขภาพ ทัศนคติทั้งภายในภายนอก และแน่นอนนะคะ เปิดช่องทางการติดตามใหม่แบบนี้นะคะ ต้องมีอะไรพิเศษสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ยังไงไป follower กันนะ
Mama. Mama. Ta-da! Ta-da! I want อันไหนกระเป๋า กระเป๋า โอเค เอากระเป๋า กระเป๋า
แม่ผึ้งคิดว่านะคะคลิปนี้นะท่านผู้ชมอาจจะมี feedback ที่แตกต่างกันไปเนาะจากมุมมองที่เห็นเด็ก อาจจะมีอารมณ์ อาจจะมีความโกรธ แล้วก็ตีโซฟาตีขาคุณตา ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เด็กโกรธแล้วเราก็อยู่ที่ว่าเราจะสอนเขาแบบไหนนะคะปลูกฝังความคิดเขาเข้าไปในแบบไหนว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องนะหนูทำแบบนี้ ถ้าหนูไม่อยากเห็นคนทำแบบนี้หนูก็อย่าทำแบบนี้เขาก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเด็กก็คือผ้าขาวอะค่ะเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด หน้าที่ของผู้ใหญ่หน้าที่ผู้ปกครองอย่างเราก็แค่แนะนำในสิ่งที่ถูกให้เขาเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมโอ้โหไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกดติดตามไว้ก่อนเนาะ แม่ผึ้งเนี่ยทำ garage sale ค่ะ ก็คือเปิดโรงรถเพื่อเอาของออกมาขาย ประเด็นที่น่าตกใจคือ พวกเราไปเจอกระเป๋าสตางค์ในขณะที่กำลังจะติดป้ายค่ะ แล้วเราจะทำยังไงกับกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไปตามในคลิปหน้าค่ะ